กินหญ้านะครับยามมื้อเช้า วันที่ 17 กันยายนนะครับ เพิ่นว่าพายุสิเข้าวันที่ 18 19 นี่ ก็เตรียมตัวให้ดีนะพี่น้อง หาเฟียงไปให้หลายๆ มันคือปีกายนี่ คือพายุโพดุลมาปีกายนี่ แถวเสลภูมิก็หนักจักหน่อยครับ เฟียงก็หายากครับ ปีนี้ก็เตรียมตัวให้ดีแล้วพี่น้อง หาเฟียงหาหยังไว้ พายุมันสิมา มื้อนี้ก็ป๋าโกก็เกี่ยวหญ้ามาให้กินเรียบร้อยแล้ว ปีใหม่ยังพ้อกันเด้อพี่น้อง คันมันคลอดก่อนปีใหม่ 14 ท้องครับ ซุมอยู่ในคอกก็มีครับ นี่เนาะ ปีใหม่ยังพ้อกันครับ ออกลูกแล้ว สวัสดีครับ งามบ่ครับพี่น้อง เพราะว่าป๋าโกกินเฟียงครับ วันนี้กินเฟียงนะครับเด้อ ตอนนี้กำลังกินเฟียงอยู่ครับ พุ่นซุมหนึ่งก็อยู่ไกลๆ พุ่นนะครับ งามบ่ครับ ขอบคุณครับ สำหรับพี่น้องที่ติดตามป๋าโกเกษตรฟาร์มนะครับ ท้องเบิดสู่ตัวแล้วครับนี่ ให้เบิ่ง งามๆ ครับนี่ ครับ สวัสดีครับ